และแล้วเวลาแห่งความระทึกใจก็มาถึงอีกแล้วนะครับผม Alright, are you guys ready for this fight? Oh, that's kind of quiet. Are you guys ready for this fight?
ช่วงเวลานั้นครับเป็นช่วงเวลาก่อน
เอาละครับ Introducing first from the blue corner at 28 years of age with a fight record of 19 fights, 13 wins and 6 losses.
โควิดนะ ครับ แหม แฟนมวยนี่ยังแน่น หนาตา อยู่ครับ ขณะที่คุณกายรัชนนท์ช่วงนั้นก็ยังสดใสเลยครับแม่
คนนี้นะครับเคยเจอกันมาแล้วต่อสู้ดุดันมากๆนะครับและหมัดหนักสุดๆเลยนะครับ Representing the USA,
นี่คือ นักสู้อเมริกันเชื้อสายจีนไต้หวันครับ
Angela Chang.
แองเจล่าชางครับ ซ้อมอยู่ศิษย์สองพี่น้องนะครับตอนนั้นครับ
และในมุมแดงของเรานะครับอายุ 19 ปีนะครับชกมาแล้ว 32 ครั้งชนะมา 20 แพ้มา 11 นะครับ คนนี้ดาวรุ่งขาลุยนะครับจอมบูในวงใน
มาดูรถถังเมืองย่าโมครับจากนครราชสีมาเห็นหน้าก็ต้องร้องอ๋อครับ
วงนี่สุดแกร่งเลยนะครับผมเอาละฮะ จากนครราชสีมาประเทศไทย
ดังก้องฟ้าเจ้าสัวน้อยมวยไทย
ดังก้องฟ้า เจ้าสัวน้อย มวยไทย
สัดส่วนครับโปรไฟล์158กับ160ครับ53กิโลกรัม19กับ28ปีต่างกัน9ปีครับ ดูครับคู่นี้เคยใช้บริการกันมาแล้วครับ เป็นดังก้องฟ้าที่ชนะคะแนนไปครับวันนี้แองเจล่าชางนี่ตั้งใจมาล้างแค้นเต็มที่ครับ
ส่วนนักกองฟ้านี่ก็ประเภทสายเดินสายบวกเลยครับขยับเข้าหา แต่แองเจล่าช้างก็คอยบวกคอยสวนคอยโต้ครับ วันนี้วันพิเศษครับ4 ปีมีครั้งครับวันนี้จัดเอามวยมันๆมาให้ชมกันครับ
เด็ดทุกคู่แน่นอนครับ
โอ้ท่านจะวิ่งเข้าหาเลยครับแองเจล่าช้าง
ยังกว้างไปหน่อยครับการออกอาวุธของแองเจล่าชางครับ ยังดูหลวมๆครับขณะที่ต้องดังก้องฟ้านี่แหม อาศัยดักจังหวะเอาครับ
ก็มาประเภทเนื้อเน้นๆเลยครับโอ้โหยับสายดีครับหมัดหน้าแองเจล่าช้างเกาะในตีแหมพยายามป้ายหน้าตีก่อนครับควบนำไปก่อนครับ
ก็ แหมก็ยังตีไม่เข้าครับเป็นลักษณะตีแบบเหน็บข้างครับ อ้าวเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้อย่าบอกนะว่าแตกอย่าบอกนะว่าแตกแต่วันครับ
โอ้แตกจริงๆครับถ้าหมอโอ้ บริเวณเหนือคิ้วขวาครับ
โอ้ยแล้วมัน
เปลือกตาครับ
ไม่ได้แตกตรงบริเวณหน้าผากเลยนะครับไม่ได้แตกตรงบริเวณที่แข็งๆครับแตกเปลือกตานี่น่ากลัวครับ
มีผลแน่นอนครับ ปลุกดังก้องฟ้าให้ตื่นแล้วล่ะครับมาเลยครับเดินใส่เลย
เกาะในครับแองเจล่าชางตี ดังก้องฟ้าก็รัดแน่นเหลือเกินครับ
หน้าตานี่ขมึงขึงเกลียวไปเลยครับ แข้งขวามาครับโอ้แองเจล่าซางยังใช้ศอกโอ้โดนหมัดครับ หมัดมาอีกแล้วหมัด ดีขึ้นครับหมัดแม่นขึ้นครับดังก้องฟ้า
โอ้ก็เหงือมาจากโคราชเลยนะครับหมัดขวาของดังก้องฟ้าครับ
หรือว่าน้องพลอยครับ <laughs> อุ้ยเข่าเต็มเต็มสองเข่าแล้วครับ โอ้
แต่มีศอกครับ
พยายามจะหักศอกครับแองเจล่าชาง
วงในครับตีราคาไว้เห็นเลยครับแองเจล่าชางก็โต้ก็สวนตลอดครับ แม่เห็นเลือดแล้วคึกคักครับแองเจล่าชางเดินเข้าไปสับศอกไม่โดน โอ้โหดังก้องฟ้าก็เดินลุยครับเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเหมือนกับไม่มีแผลครับ
โอ้ย รถถังย่าโมกลับมาแล้วครับแม่สตาร์ทเครื่องแล้ว
เข้าไปโอ้โหแข้งขวาดี
โอ้โห
อัดเข้าไปครับหมัดขวา
หยุดเลยครับแองเจล่าชาง
เริ่มจะแรงขึ้นมาเรื่อยๆเอ้าโดนหมัดขวาของแองเจล่าชางเหมือนกันครับ
แม่ไม่ใช่ไม่โดนครับเอาบวกกัน
เอ้าหลุด
โอ้ต้องถอยเหมือนกันครับแองเจล่าชางครับแหม โอ้จังหวะแกเดินนี่แกก็ทำได้ดีครับดังก้องฟ้า
เอาไปอีกทีครับแข้งขวา จิ้มลำตัวสวยเอ้าขึ้นหน้าครับ
โอ้ยขวาลำตัวโอ้
แม่ต่อยแหลกจริงๆครับวันนี้ดังก้องฟ้า
มาขวาอีกทีหนึ่งขออีกหมัดเอาได้ครับขวาอีกหมัดหนึ่ง มาส่งท้ายอีกหมัดหนึ่งครับโอ้โห
โอ้เขาบอกว่าการบุกที่ดีคือการป้องกันตัวที่ดีอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับ
แองเจล่าช้างครับไปเปิดแผลแกก่อนนะครับดูภาพช้าครับ โดนจังหวะไหนโอ้ย
หาเหตุเจอแล้วครับ
นี่แหละครับ แหมพอเปิดแผลปุ๊บก็แหมเครื่องติดขึ้นมาทันทีครับดังก้องฟ้า
โอ้โห งัดไปครับ
เนี่ย ศอกนะโดนเฉียวไปเฉียวมาครับแตกจนได้
โอ้โหนี่มัดก็โดนนะครับ ไปกันต่อครับโอ้โหลุยเข้าหาแทบจะวิ่งเลยครับดังก้องฟ้าเพื่อความต่อเนื่องครับ แม่ จะย้ำแค้นหรือว่าจะลบแค้นครับ
แองเจล่าชางนี่เป็นนักมวยอีกคนที่น่าสนใจครับเธอเป็นนักมวยสายมังสวิรัติครับ <laughs> ไม่ทานเนื้อสัตว์ครับ บอกรับโปรตีนจากผักอย่างเดียวครับ
โอ้โหมีหมัดครับมีหมัดเหมือนกันครับ ตอนนี้เดินลุยแหลกครับ ไม่ให้แองเจล่าชางนี้ตั้งตัวติดครับเกาะวงในได้โอ้โหเพิ่งจะมีโอกาสตีเนี่ยนะครับแองเจล่าชางแต่ก็ทำได้ดีครับข่าวนี้ชัดเจน เป่าตุกแยกออกมา เข้าไปครับ
โอ้ยโดนหมัดขวาของดังก้องฟ้ารัดตี
โนมาครับโนมาต
ตี
ี
โอ้ย
โอ้โหสงครามวงในเลยครับไผ่เป็นไผ่ไม่รู้แล้วครับ
<laughs> โอ้ย ก็ทำได้ทั้งคู่ครับแต่ดูเหมือนดังก้องฟ้าจะรัดได้เปรียบตำแหน่งการรัดคอครับโอ้ยเลยบวกกันเอ้า นี่ครับรัดแบบสะพายแล่งครับ หักมาตี
โอ้โหแองเจล่าชางนี้ก็ไม่ยอม ถีบซ้ายโอ้โหลูกนี้ดีครับ
โอ้ ย เสียเหลี่ยมเลยครับ
แค่ไม่รุนแรงแต่ทำลายจังหวะ
สาวอเมริกันเชื้อสายไต้หวันครับ
แหมวงในนี่บู๊แหลกจริงๆครับดังก้องฟ้าด้วยครับ
สองเข่านี้เห็นครับโอ้ชักหายใจยาวครับแองเจล่าชาง
เจอกับดังก้องฟ้านี้ต้องคิดถึง 200-300% เลยครับเอาหมัดขวามาอีกหมัดขวาไป
โอ้ยโดนอีกแล้วดูครับคึกเลยครับคึกเลย
โอ้โห
โอ้
ตอนนี้เริ่มจะวืดว่าแล้วครับแองเจล่าชางครับเริ่มจะทำอะไรไม่ถูก
วงในก็ยังไม่ชัดเจนครับจังหวะนี้
ด้านล่างนี้เห็นแวบๆครับขวัญข้าวนี่ตอนสมัยยังเด็กวันนี้มาเชียร์ดังก้องฟ้าด้วย
ตอนนั้นก็เพิ่งเริ่มครับ
ดันเข้ามาโอ้โหศอกดีครับ โอ้โห โถมเข้ามาทีไรนี่โดนอาวุธของดังก้องฟ้ากระเด็นออกไปทุกครั้งเลยครับเอาป้ายหน้าแม่แต่ว่าแองเจล่าชางก็สู้ครับ สู้ดีเหลือเกิน
สู้ก็มาสิครับแม่ ดังก้องฟ้าครับไม่มีกลัวอยู่แล้วครับอุ้ยจะหักศอกครับ หลุดไปโอ้โดนหมัดขวา
ใครจะเป็นลมครับคู่นี้ใครจะเป็นลมก่อนกันครับ
โอ้แล้วแม
เข้าไปโอ้โห่จิ้มลำตัวใบหน้า โอ้เริ่มจะหยุดนะครับแองเจล่าชางครับโดนชุดนี้เข้าไปครับเริ่มจะหยุด หมัดขวา อัดเข้าไปครับหมัดขวา โอ้ใบหน้าลำตัวลำตัวใบหน้าครับคอเข้าไปครับลำตัว แม่ยังมีเถียงครับ
ไม่โดนครับแม่ โอ้เสียวไส้แทนครับ
หมดยก2ครับโอ้เอาเรี่ยวแรงมาจากไหนกันนี่
โอ้ดูครับ
เช็คเรตติ้งหน่อยจ้า
โอ้เหนื่อยครับดังก้องฟ้าครับ วันนี้ไม่ใช่งานง่ายครับดูภาพช้าครับ โอ้ยหมัดแรกกับศอกครับ
ศอกยังน่ากลัวนะครับแองเจล่าชางครับในช่วงระยะประชิด
โอ้นี่จังหวะถีบครับแม่ กระเด็นเลยครับ
ลุยกันต่อยกที่3ครับ ต่อยกันมานี่ต้องบอกว่า น่าจะรู้ทิศรู้ทางรู้กลิ่นกายกันแล้วครับรู้อาวุธกันหมดแล้วทั้งคู่
โอ้ยแข้งขวาสวยครับแองเจล่า แต่เป็นดังก้องฟ้าที่เดินเข้าหาครับตอนนี้ครับ
แต่หมัดหนึ่งแล้วก็ถอยนะครับแองเจล่าชาง
ได้แข้งซ้ายครับดังก้องฟ้าเข้าไปรัดตีได้ไหมตีไม่ยังเป็นตีลักษณะตีเหน็บสีข้างนะครับ เอาอุ้ยหมัดขวาครับตี โอ้โห
แม่เริ่มจะหายใจแรงแล้วครับแองเจล่าชาง
หันไปมองทีมงานครับจะเอายังไงดีครับ โอ้ดาวของฟ้าที่ เดินสาวเลยครับดูครับ ป้ายตีได้ไหม ลัดมาตี ตีโอ้สองเข่าสามทีนี้ชัดครับ
สไตล์การชกแบบนี้เลยครับติดตลาดแล้วครับติดตาแฟนมวย
โอ้ถึงก็ต้องถอดหัวหนีเลยครับแองเจล่าชาง
โอ้ไหวไม่ไหวครับหายใจทันหรือเปล่ากวักมือเรียกครับเข้ามาครับ
อ้าว ก็โดนสิครับ โอ้แต่ก็ถือเป็นนักมวยที่ทนใช้ได้นะครับแองเจล่า อ้าวถีบเข้าไป อย่างสามกุมเข้าไปหมัดลำตัว แข้ง
โอ้โหดูเหมือนว่าคิดช้าทำช้าแล้วครับแองเจล่าชาง เจอดังก้องฟ้าบทเบียดเข้าไปเรื่อยๆ
โอ้ช่วงนั้นนี่เสียงเชียร์นี่มันเร้าอารมณ์นักมวยจริงๆครับ
โอ้ยหมัดขวาโดนเต็มๆ เข้าไปครับขออีกทีนึงครับดังก้องฟ้าตี โอ้โหเด้งตีซะด้วย ฉายเป็นชุดครับได้แล้วก็ออกมาครับดังก้องฟ้า จิ้มขวา ขยับหาจังหวะแม่กวักมือเรียกครับ
แม่กวักมาบอกจะไปไหนแองเจล่าชางขยับเข้ามาครับนิดนึงครับก็ถอยอีก แม่จะเข้าไปเสี่ยงทำไมครับ <laughs> ตีโอ้ย
<laughs> ลูกนี้ต้องกดแต้มให้เยอะๆเลยครับเข่ากระแทกเต็มหน้าอก
เดินต่อครับโอ้ ไม่มีผ่อนเกลียนะครับดังก้องฟ้า อ่ะยังมีอีกครับอ่ะ
แม่ก็ต่อยตามจังหวะเสียงเชียร์แฟนมวยเลยครับ ว่าก็มาครับโอ้โห
มาเนี่ยครับแม่
โดนอีกแล้ว
ในใจแองเจล่าชางคงคิดว่าอย่าเอ้ากันเยอะนักครับแม่
แม่ยิ่งเอ้ยยิ่งมันเลยครับ
โอ้ เข้าทางของเธอแล้วครับ
โอ้โหถีบหน้า
ที
หมัดขวาอีกทีหนึ่ง แม่หาจังหวะเข้าไม่เจอนะครับแองเจล่าชางครับ หมดยกสุดท้าย
โอ้ย เดือดจริงๆครับวันนี้ ซัดกันแหลกจริงๆครับดูภาพช้าครับนี่ครับจังหวะลำตัวครับของดังก้องฟ้า โอ้ต่อยขวาลำตัว ขวาบนแล้วก็จับมากระชากมาตี
โอ้โหนี่พยายามสวนหมัดนะครับแต่ว่าหมัดของดังก้องฟ้านี่ถึงเลยครับ แล้วพอต่อยได้นี่ก็ถึงตัวครับไปตีเข่าลูกนี้เต็มหน้าอก
โอ้นี่หมัดขวาก็โดนเต็มเต็มหมัดอีกดูครับโอ้ยเต็มขมับครับ
เรามาฟังผลคะแนนกันดีกว่าครับว่ากรรมการแต่ละท่านให้คะแนนยังไงบ้าง กรรมการท่านแรกนะครับให้คะแนน 28-29 ครับ กรรมการท่านที่ 2 ให้คะแนน 27 30 ครับ และกรรมการท่านที่ 3 ให้คะแนน 28 29 ครับ And your winner by unanimous decision, Red Corner.
แล้วก็เป็นดังก้องฟ้าเจ้าสัวน้อยมวยไทยครับแม่ <laughs> พอแตกก่อนนี่ลุยแหลกเลยครับว่าวันนี้นี่ซัดซะสาวหมวยกระเจิงเลยครับเอาชนะคะแนนไปได้แบบสุดมันครับ